ครับมาดู เพจนะชื่ออะไรเฟซอะไรลุงมดอะไรนะ
ลุงมดหมอย้อย
ลุงมดหมอย้อยตอนนี้ก็อยู่กับ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานท่านหนึ่งครับใครจะซื้อขายรถยนต์นะโอ้โหของแท้เลยครับเนี่ยเจอ
มีทั้ง
มีอะไร
ซากรถ
ซากรถก็ขายรับซื้อดาขายดา ทั้งรับทั้งซื้อครับ
รถเก๋าซากรถทุกสภาพ
รถเก่าซาก ทุกสภาพ
อีแตนปิกอัพรถเก๋ง
รถเก๋ง
รถแมคโครรถ10 ล้อ6ล้อแมวแต่มอเตอร์ไซค์
รถแมคโคร แมวโมไซค์แมว อย่างอื่นเอาหมดเลยรถบรรทุกเอา
อย่างอื่น รถบรรทุกเอาหมด
โอ้โหของแท้เลยเนี่ยดูรถบรรทุกครับ
อันนี้รถน้อยรถเดี๋ยวรถบรรทุกเดี๋ยวให้ดูคัน
เนี่ย
ก็บ้านวัดไปซื้อก็บ้านวัดมา
บ้านวัดไหนเมืองคงเนี่ย
บ้านวัดเมืองคงไว้ อันนี้รถตู้น้อย
ครับ
อันนี้ก็รถตู้น้อยอันนี้ส่งเมืองกาญ
ส่งเมืองกาญ
ซื้อจากชลบุรีส่งเมืองกาญ
ครับ
อันนี้ก็ส่ง อันนี้ส่งจันทบุรี
ครับ
อันนี้ไป อันนี้อะไรจำไม่ได้ละอันนี้ ไอ้ปิกอัพ
จริงครับ
บ้านโนนม่วง
แล้วม่วงไหน
โนนม่วงนี่นะ
บ้านเองเนี่ย
บ้านเองเนี่ยอันนี้10 ล้อเมืองคง
10 ล้อก็เอา
10 ล้อก็เอา
ทุกอย่างเลย ก็ อันนี้ก็อยู่กับ ทาง
รถน้อยรถใหญ่เอาหมด
ครับ
ไม่เอาแต่มอเตอร์ไซค์
มอไซค์ไม่เอา
ครับ
ลองมาดูหน้าตาคนรอด้วยครับเนี่ย ครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวช่วยจับเพิ่มช่วยจับจะจับสายมือใช่โอเคครับจับสายมือนะโอเคครับหันมา
ครับ
ตรงนี้มาแสงหันหน้าหาท่านนะหาท่านนะโอเคสองคนนะโอเคครับ
ครับครับ
ตอนนี้ทักทายครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ
ครับ
ช่างอะไรนะเฟซชื่ออะไร
ลุงมด
ลุงมดมองดามองดา <laughs>
ลุงมดหมอย้อย
ไกลๆมันจะได้มองเห็นตัวลุงมดหมอย่อยครับ ลุงมดชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ปราโมทจุปะวันทอง
อะไรนะ
ปราโมท
ซุปอะไรนะ
จุปะวันทอง
จุโอ้เสื่อมคุณพ่อจุปาคุณทองเป็นคนกันไหนกำเนิด
กำเนิด บ้านเกิดกับกรุงเทพแต่บ้าน
กรุงเทพ เมีย
พ่อบ้านแม่
อ๋อคนเป็นคนกำเนิดคน
อยู่ไอ้โนนสูงบ้านเองนี่แหละ
โนนสูงเราหันไปก่อน
ครับ
มีแค่เป็นคนโนนสูงคนบ้านโดนนละโดนอะไร
คนบ้านโนนลาว
โนลาวโนลาวก็ผู้ใหญ่มีชัยอะไรก็อยู่ด้วยกัน
อ่า
เดี๋ยวผมถาม ทำอะไรนะเกี่ยวกับรถพูดชัดๆดิ <laughs> ผมก็เผื่อคนจะมาติดต่อหาข้อมูลมาหามาสื่อมาขายมารถเก่านะครับไม่ใช่รถใหม่นะครับ
รถ รถเก่าซาก
ทั้งซื้อทั้งขายใช่ไหม
ที่เป็นซากทุกสภาพแล้วก็รถเก่าที่ไม่ใช่ แล้วก็ถ้ารถใหม่ก็รับซื้อเหมือนกัน
รถใหม่ก็รับซื้อ
ครับรถใหม่ก็รับซื้อ
รถใหม่ไม่ถึงว่าแต่เราใช้แล้วนะ
ก็ ใช่แล้ว
โอเค ก็รับซื้อ
คือใครที่ขายรถอ่ะปรึกษาได้
ทุกกรณี
ทุกกรณีเลย
ยกเว้นมอเตอร์ไซค์
ยกเว้นมอไซค์ ยกเว้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ถ้า พวกรถเสียรถซ่อมรถอะไรเงี้ยนี่ปรึกษาเรื่องการซ่อมการดูแลบำรุงได้ ผมไม่ใช่ช่างแต่ผมพอแนะนำได้
อืม อืม
ผมพอแนะนำได้แล้วก็ พอชี้เป้าแนะนำช่างแนะนำ
อืม
วิธีการทำได้นิดๆหน่อยๆ
ครับ สมมติตัวอย่าง
เบื้องต้น
สมมติว่าอันนี้เดี๋ยวหันกลับให้ไม่ได้สมมติว่าเดี๋ยว นี่ซื้อขายกันทั้ง ซื้อขายทั้งประเทศใช่ไหม
ครับผม ทั่วประเทศ
อันนี้ทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบ เล็กๆน้อยๆนะครับทั่วประเทศเขามีเครือข่ายนะครับ โอ้สำคัญอยู่ตรงเครือข่ายสมมติรถเห็น ซื้อขายสมมติรถอยู่เชียงราย รถอยู่เชียงราย เจอรถเชียงรายคนจะเชียงรายจะขายก็โทรมาได้ ทั้งนี้ อะไรชื่อเพจอะไรนี่ เพจอะไร
ลุงมด
ลุงหมด เรียกลุงหมดดีกว่าลุงหมดสามารถจัดการจากเชียงรายไปให้คนเชียงใหม่ได้หรือไปให้คนเชียงรายได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โดยลุงหมดไม่ต้องไป สมมันใช่ไหมอยู่ตรงนี้
ครับ
หรืออยู่ทางใต้หรือทางตะวันออกนี่ก็หากินทางตะวันออกมานาน โดยไม่ต้องไปแต่สามารถจะบอกเครือข่ายไปซื้อไปหาได้ถูกไหม
ครับ
ลองยกตัวอย่างนะสมมติว่ามีเจอรถคันหนึ่ง สมมติใครจะขายรถอยู่ อายุเพชรบูรณ์
อ่า
อยากจะขายโทรมาหาลุงหมด ลุงหมดจะทำยังไงลองเราฟัง
ก็ส่ง รูปถ่ายแล้วก็รายละเอียดรถมาทางไลน์หรือทาง Messenger Facebook
อืม
แล้วก็โทรพูดคุยปรึกษาแล้วสรุปราคากัน
อืม
เบื้องต้นแล้วถ้าสรุปราคากันได้เบื้องต้น
เบื้องต้น
คร่าวๆก็ประมาณ 8-90%เรื่องราคาสรุปกันได้ก็
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะได้จัดหา รถยกหรือรถสไลด์ เขาไปรับถึงบ้าน
อืม
แล้วก็
โดยลุงหมดไม่ได้ไปลุงหมดจะมีเครือข่ายอยู่ทุกจังหวัด
มีทีมงาน
ทีมงาน ถูกไหม
ครับ
โอ้โหผมชอบประโยคนี้ครับ
มีทีมงานช่วยจัดการดูแล
อืม
อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็คอยรับเงิน
อยู่บ้านเฉยๆการทำเงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นความหมายคือ มีสองนัยยะหนึ่งใครจะขายที่เป็นเจ้าของรถ สามารถมาติดต่อลุงหมดกับบริหารจัดการให้คนอยู่จังหวัดนั้นๆ ไปบอกไปกล่าวไปหาไปบอกราคากันแล้วเขาจะไปซื้อไปขายเขาจะขนรถไปเลยจ่ายตังค์ถูกไหม
ครับ
โดยลุงหมดไม่ต้องไปลุงหมดจะให้เครือข่ายลุงหมดก็ได้กำไร500 600ไม่ได้หลายเนาะ
ครับ
ประมาณนี้เองอันนี้โหอันนี้ลุงหมดก็เป็นธุรกิจที่บริสุทธิ์ ก็สามารถกำไรไม่มากเพราะนั่นกับแต่เจ้าของต้องพูดคุยกันให้ตกลงอันที่สอง
คือ
สมมุติว่าพวกเราไปเจอเพื่อนเพื่อนนะไปเจอเพื่อน หรือไปเจอใครที่อยากจะขายรถไถนา ก็ไปทำซากเหล็ก หรือรถที่ไม่ใช่เอาไปประกอบต่อ หรือเอา ไปขายซากเหล็กก็ได้ หรือจะไป ครับปั๊บไปขายเป็นรถมือสองก็ได้ ก็ ไปบอกแล้วก็ คนที่กับประสานให้ลุงหมดลุงหมดก็จะประสานต่อ ประมาณว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เลยอาจจะมี ให้ค่าโบนัส กับคนที่ประสานมาสักสมมติสัก500แบบนี้ ก็ดีเจน เป็นว่าเป็นธุรกิจที่ง่ายๆเพราะคนซื้อคนขายก็ต้องพอใจซึ่งราคาขายซึ่งกันและกันถูกไหมครับ
ครับ
โอ้ โอ้ผมเพิ่ง คือผมไม่ค่อยอยู่ในวงการนี่ ประเภทนี้เนาะผมคือไม่ค่อยรู้ ลุงหมดทำอาชีพนี้มานานยัง
ก็
สิบ
ประมาณ
สิบปี
เกือบแล้วเกือบ10 ปีแล้วที่มาซื้อขายรถเก่า
เกือบ10 ปี อืม
ซื้อ
ตอนนี้ลุงหมดก็มาอยู่แถว โรงเรียนทสองใกล้ๆใกล้ๆมาบ้านทางก็หารถหาลาอ้าวล่าสุด <laughs> เอาถามว่าล่าสุดหรือสองลาย ลุงหมดไปไหนไปกันไหนยังไงล่ะขายง่ายขายคล่องไหม
เมื่อวานตอนเย็น
เมื่อวานนี้เออวันนี้วันที่7 มิถุนายน68เมื่อวานคือวันที่6 มิถุนายน 68 ครับ
วันที่ 6 ครับ คนกับบ้านหนองพองเขา
หนองปลอง
ครับหนองพองเขาส่งข้อมูลมาว่าเขาอยากขายรถ
ครับ
ซึ่งราคามันสูงเกินที่ผมจะรับได้ผมก็เลยช่วยเขาขาย
อืม อ๋ออันนี้เคสที่สาม
อ่า
ลุงไม่มีตังค์หรือไม่มีเครือข่ายที่จะซื้อก็ไปช่วยเขาขาย
ครับ
โดยไปโพสต์ในกลุ่มหรือให้เครือข่ายมารับซื้อทำนองนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วนี่ก็ขายออกมา ขายออกมา
ชั่วโมงหนึ่ง
ฮะ
ใช้เวลาขายชั่วโมงหนึ่ง
ของแท้เอาข้อมูลสมมติจะขาย
ครับ
มันราคามันสูงลุงไม่ไหวลุงก็ไปพา เอาไปในกลุ่มที่สมาชิกเครือข่ายกับเจ้าของ
ครับ
เขาก็มีมารับซื้อ
ครับ
ลุงก็ได้ค่าน้ำร้อนชา500ถึง1,000
ก็สินน้ำใจจาก
สีน้ำใจ จาก
เจ้าของรถเขาให้มา500
อ๋อ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ
ครับ
คล้ายๆเราจะมีเครือข่าย มีคนช่วยเนาะ
ครับ
สมมุติเรา แทนที่รถไม่ได้ใช้อยู่บ้านปึ๊กนึกหรืออาจจะขาย ไปขายก็เต้นก็แล้วแต่คนนะแต่อาจจะมาฝากเองขายก็ได้เองอาจจะอีกราคาหนึ่งไปพูดคุยกันได้
ครับ ครับ
เนาะโดยไม่ต้องขับรถไปลุงหมดสามารถบริการแล้วเครือข่ายมาเอารถไปเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> โอ้ดีจังเลย
ทำสัญญาซื้อขายถูกต้องตามกฎหมาย
เออทุกอย่างคือกฎหมายผมเข้าใจตรงนี้นะครับทีนี้เอา
ครับ ทำสัญญาซื้อขายถูกต้องอืม
อืม เอาลุงหมดต้องคุยเพิ่มเติมในสิ่งผมยังไม่ได้คุยหรอกใช่ครับ
อืม ก็ คุยไม่เก่งหรอกครับ
เอาอธิบายตรงไหนที่ยังไม่ตกหล่นนะ
ก็อธิบายตรงไหนที่ไม่ตกหล่นที่ตกหล่น
ที่มัน ที่ยังไม่ได้คุยกัน
ก็ผมรับซื้อซากรถทุกสภาพ
ครับ
ถ้าพวกเป็นซากเนี่ยผมก็จะซื้อ ซื้อมาตัดชั่งกิโลอันนี้ราคาถูกแพงก็ขึ้นอยู่ครับ
อืม
ราคาเหล็กเก่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ามันมีผลชี้ว่า ซื้อได้ถูกได้แพง
ครับ
แต่ถ้าเป็นรถเก่าที่พอซ่อมได้ก็ราคาตลาด
ครับ
แล้วก็ประเมินค่าซ่อม
ครับ
ว่าถ้าค่าซ่อมมันแพง
ครับ
ซ่อมแล้วขายไม่ได้ก็ต้องตัดซากชั่งกิโล อันนี้ก็จะตีราคาประมาณนี้
อืม ครับ
แต่ที่นี่ก็ขึ้นอยู่ครับเจ้าของรถหรือผู้ขายอีกทีนึง
ครับ
ตามความพอใจ
ครับ อืมของแท้ไหม
ตามความพอใจ
<laughs> ชอบแบบเครือข่ายกันเอา <laughs> ขายได้หมดภายในชั่วโมง2 ชั่วโมงโอ้ไวเถอะล่ะโอ้
วันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปชลบุรี
อืมชลบุรี
ไป รับรถ
ครับ
สามคัน พนัสนิคมคันหนึ่งแล้วก็หนองใหญ่คันหนึ่งศรีราชาคันหนึ่ง
ดูอ่ะโอ้โห ถือว่าเป็นการช่วยเหลือด้วยเนาะ
ครับก็คือเพื่อนฝูงกัน
โน
ขายก็เลย
เนี่ย
อยากไปเที่ยวอยากไป
ครับ
เจอหน้าเจอตากันก็เลยถึง
โอเคครับอ่ะ
ต้องเดินทาง
ครับอ่ะติดต่อลุงเบอร์ขอเบอร์
065
065มองในกล้อง
668 11685ครับ
เอาเอาไหมเอาไหม
0656811685
ครับ Facebook คือ
ครับ Facebook ลุงมดหมอย้อย
ติดคำแยกแยกกันเนาะ
ครับ ครับคำแยก
ครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นตั้งใจครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับลุง
ครับครับขอบคุณครับ